จุดนี้มีปะ จุดนี้มีปะ เห็ด เห็ดผึ้งหวานเจอแล้วหนึ่งดอก ตัดขายพร้อมกันเลย เก็บพี่น้องเก็บไตอยู่ไตมอดอยู่ไตมอด เบิ่งดูได้บ่ดอก แข็งอยู่ได้อยู่ เพื่อทุ่งปึงหวาน งามค่ะ ดอกหนึ่ง พึ่งขาลายเด้อค่ะเด้อ เรอสกุป เห็ดมันปูเด้อค่ะเห็ดมันปู งามว่ะดอก มื้อนี้ออกกำลังแต่เช้าเลยจ้ะตื่นแต่เช้ามาหาเขาป่า เก็บเห็ด มีเห็ดเท่ากับเก็บบ่มีเห็ดก็ถือว่าออกกำลังกายไปในตัว เดี๋ยวเราจะตาลายจักหน่อยเดี๋ยวหาเห็ด <laughs> ถ้ามันเห็ดหลายๆเนี่ยสวรรค์คิดฮอดลูกชายแล้วค่ะ เห็ดหลายๆลูกชายมันมันได้มาเก็บซอย เห็ดผึ้งหวานเจอแล้วหนึ่งดอก เห็ดผึ้งหวาน ดอกนี้สิได้บ่ ขาได้บ่ ขาได้อยู่ขาได้อยู่ เกือบได้เกือบได้เกือบได้ เกือบได้ เอาไปไปเลือกก่อน ตัดขาไปพร้อมกันเลยจ้ะ ตัดขาไปพร้อมกันเลย เจอเห็ดมันปูเก็บเด้อค่ะเก็บเด้อค่ะมีไต่มอด ไต่มอด อืมว่าเจอเห็ดมันปูพี่น้อง อืมเด้อ เห็ดมันปูกำลังออกเด้อค่ะไต่มอส ไต่ยามอสแต่แม่นหมดเด้อเพิ่น แม่นหมดเฮาเก็บ เก็บเด้อค่ะพี่น้องเอ้ย เสียงนกเสียงกาเสียงห่าน งามบ่ เสียงนก เก็บพี่น้องเก็บไตอยู่ไตมอดอยู่ไตมอด เริ่มใหญ่ขึ้นมาเขาในป่าลึกเริ่มใหญ่ ดอกมันเริ่มใหญ่ขึ้น สะอาดสะอาดเด้อเห็ดป่าเนี่ย เห็ดเกือบว่า หรือว่าต้องตัดขาเลยเพราะว่า มันสะอาด แดดบ่มีเด้อค่ะมื้อนี้ฝน ก่อนเข้ามาฝนตกอย่างแห้งเลยเขาแล่นฟ้าวแล่นเข้าป่า อันนี้เงียบละ เริ่มซาแล้ว พี่น้อง เห็ดผึ้งหวานอีกดอกนึงได้บ่ เอามาเบิ่งดูได้บ่ดอก แข็งอยู่ได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่ ขาแข็งบ่ตัดขากันเบิ่ง โอ้ยเป็นเห็ดดอกนึง เห็นบ่พี่น้องโอ้ย อันนี้ก็แม่น นี่ก็แม่นเด้แต่ว่า อันนี้เป็นเห็ด ผึ้งขาลาย ได้คือกัน ถ้ากินแต่ก็เอาคือกัน จุดนี้สิเป็นเห็ดผึ้งขาลายเด้อค่ะ เห็ดผึ้งแดงๆไหมเรอสกุปไหม ขาลาย ทากกินแต่ว่าแข็งอยู่ เขาก็เอาแบ่งกันกับทาก <laughs> อันนี้เขาไปแบ่งกันกับทากด้วยค่ะ โอ้เห็นบ่นั่งตัดขาอยู่เห็นอีกดอกหนึ่ง เต็มอยู่ อืม อืมดอกนี้งาม ได้ปะ แข็งอยู่ พี่น้องเอ้ย ได้อยู่ได้ดอกหนึ่งย่างหนักเลย แล้วตัดขากัน พี่น้องเอ้ย เจอเห็ดผึ้ง เจอเห็ดผึ้งหวาน หนึ่งดอก สองดอกทากแบ่งไปกินน้ำ นี่ได้สองดอกเลยค่ะ พี่น้องคุณดอกหนึ่งอยู่นี่ เราสิก้มเข้าไปเอาจังใดเป็นดอกหนึ่ง ไต่เพิ่น เข้าไปจังใดล่ะ เอามันอยู่ในในต้นไม้เฮา ต้อง ก้มเข้าไปเอา ได้แล้ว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  โอ้เห็นอีกดอกหนึ่ง ดอกหนึ่ง ผึ้งขาลายเด้อค่ะเด้อ เรอสกุป ไปตัดขากัน หล่นมือละ มือเดียว ตัดขา เพื่อทุ่งผึ้งหวาน ฝนตกขาอาจสิบ่งามปานใดนะ มื้อแรกเด้อค่ะ เข้าป่ามื้อแรกหาเก็บเห็ด นี่เรอสกูป ผึ้งขาลายเด้อค่ะ โอ้ ดอกงามงาม ผึ้งหวาน นี่ผึ้งขาลายดอกไงเฮาเมื่อกี้นี่ งามบ่ค่ะ หมุนป่าไปพี่น้องหาทางออกบ่เห็นแล้วบาด เฮาอยู่ออกข้างในบัดนี้ฮะ หมุนป่าไป โอ้ โอ้มาเจอเห็ด เจอเห็ดมันปูพี่น้องเอ้ยเข้าไปส่องมึง เห็ดมันปูเป็นจังไดนั่นนี่ ปวดหลังย้อนเด้อนี่ก้มไป เจอเห็ดมันปูพี่น้องเอ้ยเห็ดมันปูอยู่ในป่า ดอกงามๆ โอ้ เห็ดความ เห็ดความ กระตาความอีกแล้ว เห็ดความ โอ้ย มายำใดกับความยำนั้นกระตา มันก็